คือต้องต้องบอกว่าที่ผ่านมานะฮะ ในการช่วยเหลือลูกหนี้ดูแลลูกหนี้เนี่ยนะฮะในช่วงโควิดเนี่ยนะฮะแล้วก็มาถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยนะฮะ มีมาตรการในการดูแลลูกหนี้เนี่ยนะฮะมากกว่าต่างประเทศ
มากกว่า
มากกว่าอย่างอย่างมีนัยยะเลยฮะและอันนี้เนี่ยไม่ได้มาจากแค่แบบที่เราพูดนะฮะถ้าไปดูรายงานของ เอส แอนด์ พี นะฮะบริษัทจัดอันดับเนี่ยนะครับเขาก็จะเทียบเนี่ยการ
ครับ
ลูกหนี้ที่ที่ที่ได้รับความช่วยเหลือถ้าดูของไทยเนี่ยนะฮะก็จะอยู่ในอัตราที่ค่อนข้างสูงนะประมาณบวกลบ
ครับ โดยเฉพาะช่วงโควิด
ช่วงโควิดนะฮะแล้วก็แล้วก็ตามมาหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะจะสูงกว่าที่อื่น
ครับ
แต่มันมีแต่ฮะแต่ตอนนี้เนี่ยนะฮะด้วยความที่เราได้ช่วยลูกหนี้เนี่ยไปค่อนข้างกว้างเนี่ย
อือฮึ
ตอนนี้มันก็เริ่มกลับเข้ามาสู่สภาวะปกติ
ครับ
เอ่อมันจะ ช่วยแบบแบบเหมือน ช่วงโควิดอ่ะ
ไม่ได้ละ
มันก็ไม่เหมาะมันก็ไม่ได้เหมาะอะไรอะไรมันก็ต้องค่อยๆกลับเข้ามาสู่สภาวะปกติ
อืม
ซึ่งการที่เราได้ช่วยลูกหนี้ไปในในในค่อนข้างเยอะเนี่ยนะฮะในวงกว้างเนี่ยมันก็หนีไม่พ้นนะว่าลูกหนี้หลายคนเนี่ยตอน มันก็บางคนนะฮะเจอปัญหาชั่วคราว
อือฮึ
ก็ฟื้นได้แล้วก็ก็ไปต่อได้โอเค
ครับ
แต่ในไอ้ก้อนที่ช่วยไว้ได้เยอะเนี่ยมันก็หนีไม่พ้นหรอกเพราะมันก็มีจำนวนไม่น้อย
ที่ไม่รอดคือไม่รอดเจ๊งไป
ที่ ก็ไม่ ก็ก็ก็จะมีปัญหาซึ่งก็ก็เป็นที่มาของที่ที่เราก็เห็นนะฮะแล้วก็คาดการณ์อยู่แล้วนะฮะ
ครับ
ว่าจะเห็นไอ้พวกตัวลงตัวเลขไอ้เอ่อ เอ็น พี แอล อะไรต่างๆเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเนี่ยครับ
ครับ
คือคืออันนี้เข้าใจครับคนที่ลำบากก็คือเขาก็รู้สึกว่าเขาลำบาก
เออ
นะฮะอันนี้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 
แต่เรื่องนี้มันเป็นความจริงมันเหมือนเราฟื้นเป็นตัว
สัจธรรม
เค จริง ๆ ใช่ไหมคือข้างบนดีก็ดีไปเลย
อันนั้นจริง ใช่ใช่ใช่
ของเรานี่แย่ก็จะแย่ลงไปอีกอันนั้นความเหลื่อมล้ำมันจะสูงขึ้นอีกนะเท่าที่เห็นเนี่ย
ใช่ใช่ ครับ ครับใช่อันนั้นอันนั้นก็จริง
อืม
ซึ่งเป็นปัญหาที่เราเห็นกันจริงๆว่าไปแล้วเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
ค่อนข้างทั่วโลกนะฮะซึ่งเป็นปัญหาที่ที่ที่เจอกันหมดทุกที่คือถ้าลดดอกเบี้ยเพื่อจะไปช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะต้องมาผ่านเนี่ยการบริโภคกับการลงทุนนะ
ครับ ครับ
แต่การบริโภคเราจริงๆถามว่ามีปัญหาไหมจริงๆคำตอบก็คือไม่นะการบริโภคในที่ผ่านมาเนี่ยโตอย่างอัตราที่ที่สูงแทบจะสูงเป็นเป็นประวัติการเลยนะฮะมากแล้ว
ครับ อืม
เลยถึงแม้ลดดอกเบี้ยแล้วจะไปหวังว่าไอ้โหมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการเพิ่มการบริโภคอะไรเนี่ยก็คงไม่มากขนาดนั้น
ครับ
มีหนำซ้ำถ้าเราไปหวังว่าจะไปกระตุ้นการบริโภคโดยการที่จะให้คนไปกู้อีกก็เป็นสิ่งที่เราไม่พึงปรารถนาเพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องหนี้ครัวเรือนอย่างที่ทราบกันดีนะครับ ส่วนเงินเฟ้อนะก็อย่างที่ทราบกันดีใช่ headline ตัวตัวเลขพาดหัวติดลบนะแต่มันก็มาจากเรื่องของมีการอุดหนุนนะฮะต่างๆที่ทำให้เงินเฟ้อมันติดลบก็เลยสองปัจจัยนั้นนะอาจจะไม่ได้สะท้อนว่าดังนั้นควรมีความจำเป็นในการที่จะลดเรื่องของดอกเบี้ยนะบวกกับตัวที่สำคัญอีกอย่างก็คือที่เรียนเรื่องเสถียรภาพของของการเงินหนี้ครัวเรือนเราเยอะฮะ
ครับ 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 สูงมาก
สูงมากนะฮะ
เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ละ
ใช่ฮะต่อ จี ดี พี ฮะซึ่งซึ่งส่วนหนึ่งที่ที่หนี้มันโตมาเยอะเนี่ยก็ก็หนีไม่พ้นนะฮะจากการที่ดอกเบี้ยเนี่ยมันอยู่ในระดับที่ต่ำมามานานพอสมควรนะครับ
อืม อืม อืม
ในการที่จะทำให้เนี่ยดอกเบี้ยมันต่ำเอื้อให้คนกู้อะไรกันอีกเนี่ยคงเป็นอะไรที่ที่ที่อาจจะไม่ได้เหมาะกับกับสภาวะที่ยังเป็นอยู่ปัจจุบันนะครับ
แต่รัฐบาลมองว่าถ้าดอกเบี้ยลดลง เอส เอ็ม อี ที่เป็นหนี้อยู่ก็อาจจะภาระดอกเบี้ยลดน้อยลง
ครับ
กระตุ้นให้มีการจับใช้จ่ายมากขึ้น การลงทุน ในครัวเรือน ก็จะเพิ่มขึ้น คือพูดง่ายๆ ถ้ามองในแง่ภาพรวมนักการเมืองจะมองว่าถ้าลดดอกเบี้ยทุกคนจะ happy
ครับ
ไม่จริงเหรอ
ครับเอ่ออย่างที่เรียนนะฮะ happy นั่นก็อาจจะ happy ในบางกลุ่มแต่ตอนที่เราดูอะไรเราต้องดูนะฮะ
ภาพรวม
ภาพรวมแล้วก็ต้องดูระยะยาวแล้วก็ต้องคำนึงถึงผลข้างเคียง
เราเคยชั่งไหมว่าระดับระหว่างที่เราถ้าเราลดดอกเบี้ยระหว่างผลกระทบที่จะทำให้คนไป กู้มากขึ้นไปนี้มากขึ้น กับที่จะลดภาระเนี่ยมันบวกลบกัน pros and cons เนี่ยอะไรมันหนักกว่าเราเคยคิดอย่างนั้นไหมว่า
ครับ ซึ่งเรา
ทุกอย่างมันต้องเสี่ยงอยู่แล้ว
ครับมัน
มันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ฮะไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็ต้องชั่งนะฮะแล้วก็ต้องดูภาพรวมนะฮะซึ่งซึ่งสิ่งที่เราดูเนี่ยคือบอกว่าไอ้ดอกเบี้ยเนี่ยนะอย่างที่ทราบกันดีเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันกระทบในวงกว้างนะมันเหมือนเป็นยาแบบ
ใช่ ใช่
ไอ้ไอ้ที่มันมีผลข้างเคียงเยอะเอาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่อือหือ
ส่วนไอ้เรื่องปัญหาของภาระหนี้เนี่ยซึ่งซึ่งอีกด้วยความที่ เรามีหนี้มาสูงนะเราก็ตระหนักดีว่าว่าแล้วก็เรื่องของรายได้คนที่มันฟื้นช้าเนี่ยก็ตระหนักดีว่ามันเป็นปัญหาสำหรับคนเยอะ แต่เรามองว่าวิธีที่จะแก้ปัญหาตรงนี้
ครับ
หายาที่มันตรงจุดน่าจะดีกว่า ส่วนภาระหนี้เนี่ยก็ต้องเรียนว่ามันมันส่วนหนึ่งอะนะฮะไม่ไม่เถียงนะฮะมันมันเกี่ยวโยงกับเรื่องดอกเบี้ยนะฮะแต่ว่าการที่จะลดดอกเบี้ยเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะจะแบบเป็นการ ส่งผล ลดภาระหนี้ของประชาชนอย่างมหาศาลนะฮะ ถ้าเราดูหนี้ครัวเรือนนะฮะยกตัวอย่างนะครับเราก็จะเห็นว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยของที่อยู่ในระบบเนี่ยไอ้เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี อะไรต่างๆเนี่ย มันมีสัดส่วนไม่น้อยนะที่เป็นเป็นสินเชื่อประเภทที่เราเรียกว่าเป็นไอ้ค่างวดมัน fix นะฮะหรือเป็นดอกที่ fix อะไรต่างๆไอ้ดอกที่จะลงที่เป็น
ครับ
float ที่มาจากการลดดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับแล้วก็การลดดอกเบี้ยเนี่ยในในระดับหนึ่งเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นผลนะฮะมากมายมหาศาลขนาดนั้นผม